สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว แกนทิชชู่ที่เอาเอาเราเอาไป เจาะรูตรงไอ้เจาะให้มันเป็นร่องแล้วนะเพราะว่าใช้เนี่ยมันเหมาะสำหรับการเราไปปิกนิกนอกบ้านที่แบบเราไม่ต้องพกหูฟังบลูไม่ต้องพกลำโพงบลูทูธไปเลยนะครับ อันนี้ก็สามารถมาใช้งานได้เลยนะ ผมจะ test ให้ดูนะครับ อันนี้ใช้แท็บ เอส หก Lite ถ่ายนะ โฟกัสก็จะไม่ค่อยดีหน่อยนะครับขอโทษด้วยนะนี่นะเราเราจะใช้ vivo นะเครื่องนี้นะเป็นตัวทดสอบนะให้ดูนะ ดูนะฮะ อ่า พอใส่แล้วรูปร่างก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ เห็นไหม รูปร่างก็จะเป็นประมาณนี้เนี่ยประมาณนี้ ถ้าเราไปหาที่ตั้งได้หาเงี้ยดูนะดู อ่ะ อันนี้เราสามารถหาที่ตั้งแล้วนำเอาไปวางพิงได้ มันก็จะเป็นรูปร่างจะออกเป็นประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะ test เสียงให้ดูนะว่า test ว่าเสียงมันออกเท่าไหร่นะครับ สักครู่นะเดี๋ยวผมเปิดให้ดู เปิดให้ฟังเลยเพลงหนึ่งเอ๊ะ เอาสักเพลงหนึ่งเนาะแบบเอฟเฟกต์ดีๆเอฟเฟกต์ดังๆเลยนะ
คนละจอแบบ
แล้วนะครับ อ่ะสักครู่นะ
เนี้ยต้องจอยกันหน่อย ใหม่เลมิก
แล้วครั้งนี้ผมก็จะเปิดเป็นเสียงสุดเลยนะครับ จะไม่จะไม่เปิดเสียงเบาๆนะ เอาเสียงสุดเลยนะครับมา
Galaxy Note สิบและ The Face Shop สนับสนุนโดย
แล้วเราฟังกัน ว่ามันออกว่ามันดังขึ้นจริงไหมถ้าทุกคนสังเกต จากเสียงนะ
ยิ่งทนงองอาจในวิธี แบกศักดิ์ศรีคำ
ให้ฟัง อันนี้ทางซ้ายก็ออกนะครับ
โคเดินสุดสาย
ทางขวา
ไม่ยอมงออ่อนข้อโถไอ้ควาย
อันนี้ก็ออกนะครับมันคือออกทั้งสองฝั่งเลยง่ายๆ เดี๋ยวเราจะลองให้ฟังก่อนแล้วสักครึ่ง
เมื่อความตายมาเยือนเพื่อนไม่มี
สักครึ่งหนึ่งเนาะ ถ้าถึงหนึ่งนาทีแล้วเราเราเราจะเอานี้ออกนะแล้วเราจะเอานี้ออกจากตัวนี้แล้วเราก็ลองใช้ดูนะว่าเป็นยังไง
ยิ่งพยองลำพองว่าตนเก่ง ว่าตนเจ๋ง ว่าตนสุด โถไอ้ควาย เมื่อถึงคาด ถึงคราวชีพมาลาย ผลสุดท้าย กลัวตายเป็น
โอเคประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะลองเอาตอนนี้มันถอดออกดูนะว่ามันจะเป็นยังไงนะ อ่ะ ดูนะ ลองฟังเสียงตอนนี้ถอดออกแล้วนะฮะ จะเป็นเครื่องเพียวๆเลยนะ เครื่องเพียวๆเลยนะมาพร้อมนะครับ ไป
แม่งทุกคน
ฟังเหมือนกันเลย ทุกคนลองสังเกตดูนะว่ามันเป็นยังไงนะครับ
ไอ้แดงมันเป็นนักสู้ ดูของแถวปาดเปรียวและ
โอเคแล้วอันนี้ลองอ่ะตอนที่เราถอดแล้วนะ เราลองใส่แล้วเราลองเล่นเอฟเฟกต์ให้เต็มเลยนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะ สักครู่นะครับ วิธีทำก็ไม่ยากนะครับ แต่ว่าเราต้องเสียทรัพยากรอย่างหนึ่งคือต้องหาทิชชู่เป็นม้วนแล้วเราก็ต้องแกะแกนกลางมันออกมานะ เออเรามาเจาะให้มันเป็นขนาดพอดีนะนี่ผมเจาะไม่ให้พอดีเท่าไหร่นะ ไปต่อนะครับวันนี้ลองฟังเสียงเต็มๆเลยนะเมื่อกี้เทปที่สองเนี่ยให้รอบที่สองคือทุกคนได้ฟังแบบยังไม่ต้องใส่นี้ แต่นี่ลองดูแล้วใส่เอฟเฟกต์เต็มๆเลยนะนี่คือเพลงเต็มเอฟเฟกต์โคตรเยอะที่สุดแล้ว
มันเป็นนักซิ่ง
มาแล้วนะ
มีรถเครื่องที่คอยวิ่งแซง ทุกคันเนี่ย ไป แดงมันเป็นนักสู้มันจึงบูด้วยมือและตีนไอ้เขียวแพ้นักสิ่งมันแพ้แต่ว่าเพื่อมันยืนตื่น เย้ เฮ้ย เพื่อความยิ่งใหญ่และผู้หญิง ทุกคนต้องเรียกกูว่าสิงใหญ่ และใครต้องเจ็บใจไปมากกว่า มากกว่า ความยิ่งใหญ่และผู้หญิง ทุกคนต้องเรียกกูว่าสิงใหญ่
โอเค
แล้ว
เราจะลองถอดออกแล้วเราลองฟังให้จบเพลงจริงแล้วเราจะไปใส่อะไรละเมื่อกี้อันนี้คือแบบแบบใส่แล้วนะ อันนี้ยังไม่ลอง อันนี้แบบไม่ใส่ดูบ้างนะ ไป
ไม่ต้องเจ็บใจไปมากกว่า มากกว่า พ่อแม่มึง
เลือดนักสู้พอมึงมีแต่ไม่ได้มีไว้ฆ่าแก Oh baby เลือดนักสิ่งแม้มันไม่มีมีแต่ถุงข้าวแกง Oh baby
เลือดสู้พอมึงมีแต่ไม่ได้มีไว้ฆ่าแก เลือดนักสิ่งแม่มึงไม่มีมีแต่ถุงข้าวแกง เพื่อความยิ่งใหญ่และผู้หญิง ทุกคนต้องเรียกกูว่าสิงใหญ่ แล้วใครต้องเจ็บใจไปมากกว่า มากกว่า แล้วใครละที่ต้องบอกช้ำ แล้วใครเราถูกกระทำอยู่ข้างใน แล้วใครที่ได้ที่นอนร้องไห้ ถ้าไม่ใช่พ่อแม่มึง
โอเค นี่จบเพลงแล้วนะเดี๋ยว ขอจบการคลิปแค่นี้ก่อนนะครับไม่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วใครมีข้อคิดเห็นอะไรก็ฝากไว้ในคลิปนั้นได้เลยนะครับนี่มาลองทดสอบเลยที่เปรียบเทียบเลยว่าใส่กับไม่ใส่เป็นยังไงนะเดี๋ยวคุณไปลองฟังในคลิป ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่ครับ